กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียร บุญตันสมาชิกวุฒิสภา เช่นเดียวกับท่านสมาชิกที่ได้อภิปรายไปแล้วผมขอชื่นชม คณะผู้จัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาฉบับนี้นะครับผมคิดว่า น่าจะถือว่าเป็นรายงานฉบับชั้นครู อีกเล่มหนึ่งที่ ผลิตและส่งมอบโดยวุฒิสภาแล้วก็นับว่าเป็น สิ่งที่ดียิ่งที่เราจะได้ มอบ สิ่งดีๆอย่างนี้นะครับให้กับรัฐบาลไทยให้กับสังคมไทยให้กับประเทศไทย นำไปสู่การปฏิบัติต่อไปในอนาคต ท่านประธานที่เคารพครับผมมีประเด็นที่อยากจะ เน้นย้ำสักเล็กน้อยนะครับว่า สิ่งที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งก็คือเรื่องของ พื้นที่ทางวัฒนธรรม ซึ่งรายงานฉบับนี้ได้มีการกล่าวถึงนะครับ ผมคิดว่าเมืองไทยเรา ให้ความ สำคัญต่อคำว่าพื้นที่เนี่ย ซึ่งก็เป็นประโยชน์นะครับเราอาจจะอัดอั้นตันใจกันมานานในเรื่องของการกระจุกตัวของ ความมั่งคั่งการกระจุกตัวของอำนาจการกระจุกตัวของ โอกาส เพราะฉะนั้นพื้นที่ในเชิงกายภาพเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ได้ง่าย แต่ผมคิดว่าในชั้นของวัฒนธรรมนั้นเนี่ยพื้นที่ทางวัฒนธรรมเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่อัดอั้นในเชิงของพื้นที่ทางความคิดด้วย นะครับ ถ้าเราจะได้เปิดกว้าง ในเชิงความคิด นะฮะเราก็จะขยาย ความเข้มแข็งของเรานั้นเนี่ย ทั้งในเชิงพื้นที่ทางกายภาพไปสู่พื้นที่ทางความคิด ที่กว้างไกล นะครับ ผมเชื่อว่าบรรพชนของเราเนี่ยได้ ได้ใช้ประโยชน์จากความหลากหลาย ถ้าจะพิจารณาจากภาษา ความเป็นอยู่อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราเรียกว่า วัฒนธรรมไทยหรือสังคมไทยในปัจจุบันหรือแม้แต่คำว่าคนไทยก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลาย มันเป็นความหลากหลายทั้งชาติพันธุ์และความหลากหลายทั้งชาติภูมิ ภาษาของเราเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในตระกูลไทย แต่ว่าได้หยิบยืมได้ นำเข้าได้ประยุกต์ผสมผสานกับภาษาของคนร้อยพ่อพันแม่จนมีความสวยสดงดงาม จน จนวรรณกรรมของเรานั้นมีความ วิจิตรบรรจงเป็นอย่างยิ่ง ความร่ำรวยของภาษาไทยในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากการที่เรายอมรับเอาความหลากหลาย ร้อยพ่อพันแม่ นั่นเองนะฮะจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เองไม่กี่ทศวรรษมานี้เองเนี่ยเราเริ่มหันหลังให้กับความหลากหลายซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัว เราพยายามจะมีวัฒนธรรมประดิษฐ์ ซึ่งพยายามจะมองทุกอย่าง ว่ามันมาจากแหล่งเดียว ที่เกิดจากการหลอมรวม ผมไม่ค่อยจะสบายใจกับคำว่าหลอมรวมเวลาผมได้ยินหลายท่านพูดถึง การหลอมรวมเนี่ยผมไม่ค่อยสบายใจ ผมคิดว่าเราสามารถรวมโดยไม่ต้องหลอมได้ แล้วก็อยู่กันไปเนี่ยนะครับ ยอมรับนับถือให้เกียรติซึ่งกันและกันยอมรับความหลากหลายแล้วก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันได้เนี่ย ในภาษาฝรั่งมันมีสองคำที่ฟังดูแล้วเกือบจะเหมือนกันก็คือคำว่า integration integration นี่คือพวกชอบการหลอมรวมฮะ ผลก็คือเข้าเมืองตาหลิ่วหลิ่วตาตาม นะฮะใครที่มีแม่เหล็ก กำลังสูงกว่าก็จะดูด มากกว่า ใครที่มีความเข้มข้นทางเคมีมากกว่าก็จะเอาชนะในเชิงขององค์ประกอบทางเคมีได้ เพราะฉะนั้น integration เนี่ยจึงไม่เหมาะที่จะ จรรโลง แล้วก็สร้างสรรค์วัฒนธรรมให้มันก้าวหน้าต่อไป แต่ผมชอบอีกคำหนึ่งฮะก็คือคำว่า inclusion ซึ่งถ้าดูไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่กับ integration ครับแต่ inclusion เนี่ยมันคือการรวมโดยไม่ต้องหลอมครับ คือมันยอมรับตัวตนของรายละเอียดปลีกย่อยแต่มันก็เห็นเสน่ห์ของการรวม ผมจึงคิดว่าการเติมเต็ม ซึ่งซึ่งรายงานฉบับนี้ดีอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วผมคิดว่ามันมีจิตวิญญาณของการรวมโดยไม่ต้องหลอมเนี่ยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าผมอยากจะเน้นย้ำเรื่องนี้ การรวมโดยไม่ต้องหลอมเนี่ยแหละครับ มันเป็นรากเหง้าสำคัญที่ทำให้เรามี สิ่งที่เราเรียกว่าคนไทยวัฒนธรรมไทยภาษาไทยในปัจจุบัน เพียงแต่ว่าเราอาจจะลืมมันไป และไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพยายามปฏิเสธ ถึงรากเหง้าที่หลากหลาย ถึงตัวตนที่หลากหลายของเรา แล้วก็หันมานิยมความเป็นหนึ่งเดียว อัตลักษณ์เดียวเดียวเดียววัฒนธรรมเชิงเดี่ยว ซึ่งผมคิดว่าไอ้นี่แหละ มันจะไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ฮะ มันจะกลายเป็น soft powerless ก็คือเป็นความ ไร้พลัง นะมีความอ่อนละมุนด้วยแล้วก็ไม่มีพลังด้วย เพราะมันเป็นบางเป็นเป็นการ ทำให้แคบลง นะฮะ ประการที่สองครับต่อเนื่องจากเรื่องความแตกต่างระหว่าง integration กับ inclusion แล้วเนี่ยผมอยากจะย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ของเราเนี่ยเรามีของดีที่บรรพชนของเราเนี่ยได้ สั่งสม รวบรวมแต่ไม่จำเป็นต้องหลอมเนี่ยจนกระทั่งเราเกิด การวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็เกิดนวัตกรรมขึ้นอย่างต่อเนื่องมาระยะเวลาอันยาวนานนี่นะครับ แต่ว่า เมื่อเมื่อเราเข้าสู่โหมดของการที่จะเอาวัฒนธรรมไปเป็นต้นทุนที่จะทำความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจเนี่ย เราให้น้ำหนักกับการรักษาของเก่าหรือหรือขายของเก่า หรือกินบุญเก่ามากไปหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมอาจจะทำให้หลายท่านหงุดหงิดนิดหนึ่งนะฮะ คือจะเห็นได้ว่าประเทศที่ประสบความสำเร็จในการใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมไปสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย ของเก่าเขาก็เอาไว้นะครับเขาก็เก็บรักษา ต่อยอดเขาก็ทำ สืบสานเขาก็ทำแต่สิ่งหนึ่งที่เขาเปิดกว้างมากและมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องทำมากก็คือสร้างสรรค์ครับท่านประธาน เรากลัวสิ่งใหม่ซะจนเราไม่เปิดพื้นที่ให้เกิดการสร้างสรรค์ หรือสร้างสรรค์น้อยไปหน่อย ท่านประธานครับแม้กระทั่งเอาเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยเราก็พูดติดปากว่าทำไมไม่เอาเทคโนโลยีมาใช้ ทำไมทำไมเราไม่ชอบใช้คำว่าทำไมเราไม่พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมา อันนี้เพราะเราติดปากว่าเอาของที่อยู่ที่คนอื่นเขาทำแล้วเนี่ยมาใช้เฉยๆมันเลยติดเป็นนิสัยว่าเราจำกัดตัวเอง ในเรื่องของการสร้างสรรค์ไปหรือเปล่าคือเราคุ้นชินกับสิ่งดีๆที่ เราได้กินบุญเก่าที่บรรพชนเรามีอยู่แล้วเนี่ย มากไปหรือเปล่า นะครับผมคิดว่าวัฒนธรรมจะไม่ตายวัฒนธรรมจะเจริญงอกงามได้เนี่ยมันต้องทุ่มเทไปที่การสร้างสรรค์ให้มากกว่านี้ แล้วผมเชื่อว่ารายงานฉบับนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่นำไปสู่การสร้างสรรค์เพียงแต่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างจะ มีความลำเอียงเข้าข้างไปในทางเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้มากกว่านี้ พื้นที่อนุรักษ์พื้นที่เก็บของ เดิมไว้ดีครับทำดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับแต่พื้นที่สร้างสรรค์ของใหม่ ท้าทาย กรอบความคิดเดิม นะเพื่อนำเสนอสิ่งที่ จะสร้างมูลค่าเพิ่มหรือคุณค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมนั้นต่างหากเป็นสิ่งที่เรายังทำไม่พอ และถ้าจะเติมเข้าไปได้เนี่ยก็คือต้องเพิ่มต้นทุนในการ กระตุ้นให้เกิดการสร้างสรรค์ให้มาก นะครับ อันนี้ผมยอมรับว่าผมลำเอียงเข้าข้างไปในทางนั้น แล้วผมก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายช่วยมาลำเอียง ส่งเสริมให้เกิดการสร้างสรรค์มากกว่านี้ครับขอบพระคุณครับ